สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวเมือง Slow Life นะคะ ที่จังหวัดน่านนะคะ ก็ขับรถมาตอนนี้ก็ถึงที่รีสอร์ทมาเที่ยวน่านครั้งนี้นะคะ เราเลือกพักที่บ้านสวนลีลาวดีรีสอร์ทค่ะ พอเข้ามาพนักงานต้อนรับนี่น่ารักมากๆเลยนะคะ แต่เอาจริงพนักงานที่นี่นะคะ เขาบริการดีมากๆเลยค่ะ และมื้อแรกในจังหวัดน่านนะคะ เราเลือกฝากท้องไว้กับเมนูชาบูค่ะ ชาบูนะคะ อยู่ในโครงการที่ มีร้านเซเว่นเซ่นค่ะ อันนี้ขอโทษด้วยนะคะ เราจำชื่อร้านไม่ได้นะคะ แต่ว่าพนักงานบริการน่ารักนะคะ แล้วก็อาหารอร่อยค่ะ แต่ว่ารสชาติไม่ได้จัดจ้านมากค่ะ กำลังดี แล้วก็ชาบูนะคะ มีน้ำซุปให้เลือกได้ถึง 3 อย่างนะคะ มีกุ้ง มีแซลมอน มีให้ครบหมดเลยนะคะ และของหวานก็มีให้เสิร์ฟพร้อมเลยค่ะ และหลังจากนี้นะคะ เราก็จะกลับรีสอร์ทกันเลย เพราะว่าวันนี้เรามาถึงช่วงบ่ายนะคะ กินเสร็จอะไรเสร็จก็ทุ่มสองทุ่มแล้วนะคะ แล้วก็รีสอร์ทที่นี่นะคะ นอนพักสบายมาก ห้องของเรานะคะ อยู่หน้าสระว่ายน้ำเลย บรรยากาศดีมากๆค่ะ และเช้านี้นะคะ หลังจากกินข้าวที่รีสอร์ทแล้วนะคะ เราว่าจะพาไปวัดค่ะ วัดแรกที่เรามานะคะ ก็คือวัดภูมินทร์ เชื่อว่าหลายๆคนคงจะรู้จักวัดแห่งนี้ ก็คือนี่แหละค่ะ ที่เขามีภาพวาดกระซิบรักบันลือโลกนะคะ ภาพวาดของปูม่านย่าม่าน ก็คือชายหญิงคู่หนึ่งนะคะ ที่เขากำลังยืนกระซิบบอกรักกันนั่นเองค่ะ ภาพวาดนี้นะคะ จิตรกรผู้สร้างสรรค์ก็คือหนานบัวผันชาวไทยลื้อค่ะ โดยลักษณะภาพมีความโดดเด่นก็คือสีสันที่สวยงามนั่นเองค่ะ สำหรับวัดแห่งนี้นะคะ ไม่มีค่าบริการในการเข้าชมนะคะ แล้วก็อยู่ในตัวเมืองเลยเดินทางมาง่ายมากๆค่ะ แล้วก็บริเวณวัดแห่งนี้นะคะ ก็ยังจะมีวัดอื่นๆ อย่างเช่น วัดมิ่งเมืองตรงนี้นะคะ ที่มีประดิษฐาน ศาลหลักเมือง หรือว่าเสาหลักเมืองจังหวัดน่านอยู่นะคะ ตรงส่วนที่ประดิษฐานเสาหลักเมืองนะคะ ก็จะมีการตกแต่งสีขาวแบบนี้ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ คล้ายกับวัดร่องขุ่นจังหวัดเชียงราย ซึ่งถ้าใครมาจังหวัดน่านเนี่ย ก็ลองแวะมาดูสักครั้งนะคะ ไม่มีค่าบริการในการเข้าชมเหมือนกันค่ะ และแน่นอนว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องหิวๆ แล้วก็แวะหาอะไรกินนะคะ ร้านข้าวซอยคุณยายค่ะ ข้าวซอยอร่อยดี แต่ว่าใส่พริก เราใส่พริกเยอะไปนะคะ เผ็ดมากค่ะ แต่ว่าบรรยากาศร้านดีมากๆค่ะ อาหารก็อร่อยค่ะ และเดี๋ยวนะคะ เราก็จะเดินกลับไปที่รถผ่านตลาดคนเมืองนะคะ แวะซะหน่อยค่ะ สินค้าข้างในก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าพื้นเมือง แล้วก็ของฝากจากเมืองน่านนะคะ ถ้าใครมาเนี่ยก็อยากได้ของฝากก็มาตลาดนี้เลยนะคะ มีทั้งเสื้อสกรีนจังหวัดน่านด้วยนะคะ มาค่ะ ช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะ ขับรถไปกันอีกวัดหนึ่งนะคะ วัดพระธาตุแช่แห้งค่ะ วัดพระธาตุแช่แห้งนะคะ ตอนนี้เขากำลังบูรณะปฏิสังขรณ์ค่ะ ทุกคน มาครั้งก่อนจำได้ว่าองค์พระธาตุสวยงามมากๆเลยนะคะ แอบเสียดายนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรขอเสิร์ชรูปนี้ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะคะ นี่คือความสวยงามขององค์พระธาตุจริงค่ะ และเป็นที่รู้กันนะคะว่าคนเกิดปีเถาะหรือปีกระต่ายเนี่ย พระธาตุประจำปีเถาะก็คือพระธาตุแช่แห้ง วัดพระธาตุแช่แห้งแห่งนี้แหละค่ะ ส่วนหลังนี้ก็คือพระวิหารหลวงนะคะ ที่มีพระพุทธรูปพระเจ้าล้านทองประดิษฐานอยู่นะคะ พระพุทธรูปองค์นี้นะคะ เป็นปางมารศรีวิชัย สีทองอร่ามงามตามากๆค่ะ และสำหรับการเดินทางมายังวัดพระธาตุแช่แห้งแห่งนี้นะคะ เดินทางมาไม่ไกลจากวัดภูมินทร์เลยนะคะ ประมาณ 3-5 นาทีเท่านั้นค่ะ และสำหรับฤดูการท่องเที่ยวจังหวัดน่านนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฤดูหนาวค่ะ บรรยากาศก็จะเย็นๆนะคะ แล้วก็สบายๆสมกับเป็นเมือง slow life แต่จริงๆ ตอนนี้ก็เป็นเมืองสบายๆ มีความ slow life อยู่นะคะ ไม่ได้มีนักท่องเที่ยวเยอะมากนักค่ะ และเมืองน่านนะคะ ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งเลยนะคะ ที่มีความสะอาดมากๆ ซึ่งไม่ว่าเราจะเดินทางไปยังจุดไหนในจังหวัดน่านเนี่ยแทบจะไม่เห็นขยะเลยนะคะ เรียกว่าเขามีการจัดการที่ดีจริงๆค่ะ ซึ่งไม่ใช่สะอาดแค่ภายในตัวเมืองนะคะ เขตท่องเที่ยวในชุมชนนะคะ ถนนเล็กๆ ซอยเล็กๆ มีแต่หมู่บ้านอย่างนี้ พวกเราขับรถผ่านก็ไม่เจอขยะเลยนะคะ ปลื้มใจมากๆเลยค่ะกับเมืองนี้นะคะ พวกเรามาเที่ยวจังหวัดน่านครั้งนี้นะคะ ช่วงเดือนมีนาคมค่ะ นักท่องเที่ยวก็จะไม่เยอะอย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็มีความสงบมากๆ เที่ยวสบายมากๆ และที่วัดพระธาตุแช่แห้งนะคะ เขาก็มีพื้นที่บริเวณกว้างขวางมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังจะมีวิหารพุทธไสยาสน์แล้วก็ด้านหน้านะคะ มีองค์เจดีย์จำลองศิลปะแบบชาวพม่าด้วยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะเข้าไปกราบสักการะแล้วก็ชมความงามขององค์พระนอนที่อยู่ภายในวิหารแห่งนี้นะคะสำหรับองค์พระนอนภายในวิหารนะคะ มีสีทองอร่ามงามตามากๆ ขนาดองค์พระพุทธรูปขนาดใหญ่สูงกว่า 2 เมตร ยาว 14 เมตรนะคะ และก็เป็นอันจบนะคะทริปวัดในจังหวัดน่านนะคะ แต่ว่าเราก็ยังจะไปเที่ยวที่อื่นในจังหวัดน่านต่อนะคะ และก่อนจะกลับที่รีสอร์ทนะคะ เราขอแวะที่คาเฟ่สุดกองดี ตอนนี้เราก็สั่งเมนูเครื่องดื่มแล้วก็ของหวานไปนะคะกำลังรอให้เขาเรียกค่ะสำหรับชื่อนะคะคาเฟ่สุดกองก็หมายถึงสุดซอยหรือว่าสุดทางพอดีค่ะ แล้วก็นอกจากชื่อดีๆนะคะ คาเฟ่แห่งนี้ก็ยังมีวิวดี บรรยากาศดี เครื่องดื่มแล้วก็เค้กรสชาติดีๆ พร้อมค่ะ คาเฟ่แห่งนี้นะคะ เราไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตมาเขาก็บอกว่าเปิดมามากกว่า 10 ปีแล้วนะคะ เป็นคาเฟ่ชื่อดังของจังหวัดน่านเหมือนกัน แล้วก็มีวิวสวยๆนะคะ ที่เป็นวิวแม่น้ำน่านอยู่ข้างหน้าแบบนี้เลยค่ะ บรรยากาศก็ร่มรื่นนะคะ มีต้นไม้ใหญ่ บรรยากาศสบายๆเหมือนอยู่ในสวนหลังบ้านค่ะ พื้นที่ร้านก็กว้างขวางดีนะคะ แล้วก็มีที่จอดรถให้พร้อมค่ะ ซึ่งเมื่อเรามาถึงคาเฟ่นะคะ เราก็เข้าไปสั่งนะคะ เมนูของเราที่เราอยากได้ แล้วก็เลือกที่นั่งได้เลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ทางร้านเขาก็ยังมีโครงการดีๆ ที่อยากเชิญชวนนะคะ ลูกค้าของเขาเนี่ยในการมาปลูกต้นไม้ แล้วก็สร้างพื้นที่สีเขียวนะคะ มีต้นไม้แจกฟรีให้ด้วยค่ะ เราหยิบมา 2 ต้นนะคะ ตอนนี้ถึงจังหวัดเชียงใหม่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทางร้านมากๆเลยนะคะ ไว้จะแวะไปอีกค่ะ งั้นเที่ยวน่านต่อ EP หน้านะคะ บ๊ายบาย